Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
สวัสดีค่ะ พี่นางหนูใบชานะคะ จากนางหนูใบชาเพจนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นช่วงของการรีวิวผลิตภัณฑ์นะคะที่ราคาประหยัดนะคะ คุณภาพค่อนข้างดีใช้ได้ แล้วก็หาซื้อง่ายนั่นเองค่ะ วันนี้อยากรู้ใช่ไหมคะว่าพี่ออกมารีวิวอะไรให้ วันนี้ขอให้เป็นช่วงของยันฮีไทม์นั่นเองค่ะ ยันฮีหลายๆคนต้องรู้จักอยู่แล้วค่ะ เป็นโรงพยาบาลที่โด่งดังมากจริงๆในเรื่องของการทำศัลยกรรมใช่ไหมคะ แต่วันนี้พี่นางหนูใบชามาชวนทำศัลยกรรมหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ยันฮีเนี่ยนอกจากจะโด่งดังในเรื่องของการทำศัลยกรรมแล้ว ยังผลิตครีมแล้วก็วิตามินที่ค่อนข้างมีคุณภาพดีและราคาย่อมเยาออกมาด้วยอีกนั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้เพราะว่ายันฮีเป็นโรงพยาบาลแล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์เยอะมากเลยค่ะ ก็วันนี้ตัวที่พี่จะนำมาแนะนำให้ได้รู้จักกันก็จะมีสามตัวนะคะ ก็ตัวแรกเลยจะเป็นครีมแต้มสิวนั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคา เก้าสิบเก้าบาทหาซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ตัวที่สองเป็น ครีมหน้าขาวใสค่ะ ของยันฮีนะคะ ครีมหน้าขาวตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เช่นเดียวกันค่ะ ตัวที่สาม อ่า Baby Face ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ ก็มีวางขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก็ พี่ให้สาระความรู้เรื่องสิวเยอะมาก แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นให้ให้ได้รู้จักกันใช่ไหมคะ พอดีว่าทางยันฮีก็ติดต่อพี่มา แล้วก็ ส่งผลิตภัณฑ์มาให้พี่ได้ทดลองใช้แล้วก็เทสดูนะคะ ส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวของยันฮีพอสมควร สามตัวนี้หลายๆคนต้องรู้จักอยู่แล้ว หลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก หลายๆคนเคยเห็นที่ชั้นของ เซเว่น อีเลฟเว่น แต่ไม่กล้าซื้อใช้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้พี่จะมาไขข้อข้องใจแล้วก็รีวิวแล้วก็แกะ ส่วนผสมของเขาแล้วก็นำออกมาบอกเล่า เก้าสิบ ให้ฟังนะคะ เพื่อที่จะได้เป็น ส่วนหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อมาทดลองใช้นั่นเองค่ะ ตัวแรกเลยฮอตฮิต เด็กๆที่ตามพี่ทุกคนเป็นสิวหมด <laughs> คนไทยสิวเยอะมาก พี่เองก็มีปัญหาเรื่องนี้ ใครบอกว่าแก่แล้วสิวจะไม่ขึ้น อันนี้โกหกค่ะ อายุเท่าไหร่สิวก็ขึ้น <laughs> พูดเลย อ่ะ มาดูตัวแรกนะคะ ครีมแต้มสิวของยันฮีนั่นเองค่ะ เห็นชัดไหมคะ ครีมแต้มสิวยันฮีนะคะ หลอดนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ดูส่วนผสมนะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะ หนึ่งที่เห็นเด่นชัดก็คือ บี เอช เอ หรือว่า Salicylic Acid นั่นเองค่ะ สองก็คือซัลเฟอร์นั่นเองค่ะ salicylic ช่วยเรื่องอะไรคะ salicylic เป็นยาแต้มหัวสิวอะค่ะ ก็คือทำให้หัวสิวละลาย สามารถละลายหัวสิวอุดตันใต้ผิวหนังเราออกมาได้ ส่วนซัลเฟอร์ก็คือจะดูดไขมันขึ้นมานะคะ ทำให้ผิวบริเวณนั้น เรียบเนียนขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้จุดเด่นของครีมตัวนี้ก็คือสามารถทำให้สิวอุดตันลดลงนะคะ สามารถใช้รักษาสิวอักเสบได้ สามารถแต้มได้ทุกจุดไม่ว่าจะเป็นบนใบหน้าแล้วก็บนตามร่างกายนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวที่หลังสิวที่อกก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อสิวทำให้สิวบริเวณนั้นไม่กลับขึ้นมาเป็นอีกนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็คือทำให้ผิวบริเวณนั้นเนียนเรียบขึ้นนั่นเองนะคะ พูดถึงซัลเฟอร์ก่อน ซัลเฟอร์เนี่ยนอกจากจะดูดน้ำมันออกจากสิวแล้วทำให้สิวแห้งขึ้นไวขึ้น แล้วก็ช่วยเร่งการหลุดลอกของเซลล์ผิวทำให้ผิวบริเวณนั้น รอยแผลเป็นของสิวนั้นจางลงเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ เก้าสิบเก้า บาททำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ <laughs> ก็ใช่ค่ะ แต่ว่าถามว่าทำได้ภายในคืนเดียวไหม ไม่ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สาม อาทิตย์ขึ้นถึง หนึ่ง เดือนนะคะ ถึงจะเริ่มเห็นผล ซึ่งยาทาสิวทุกตัวก็ใช้ระยะเวลาประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ หลอดนี้ก็ เก้าสิบเก้า บาท ใช้ทาสิวทุกวันแต้มบริเวณหัวสิวหรือว่าทาบางๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน โอเคค่ะ ผ่านไปตัวแรกแล้วนะคะ มาตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองพูดถึงครีมหน้าขาวก่อนค่ะ หลังจากที่สิวยุบแล้วผ่านมา มหอ สมรภูมิลบของสิวมาแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบนใบหน้าคะ จุดด่างดำนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดด่างดำเนี่ยเป็นอะไรที่ เรา รักษายากมากแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมหน้าขาวของยันฮีค่ะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ส่วนผสมหลักใหญ่เด่นๆในนี้มีอะไรบ้างอ่ะดู หนึ่งนะคะจะมีกลูตาไทโอนค่ะ กลูตาไทโอนพูดอยู่แล้วมันช่วยเรื่องขาวใสนะคะ ซึ่งตัวกลูตาไทโอนเนี่ย มันผลิตที่ตับ คนส่วนมากก็ฉีดกันใช่ไหมคะ ตัวนี้ไม่ต้องฉีดค่ะ ทาเข้าไป สอง arbutin ค่ะ arbutin พูดอยู่เสมอว่าทำให้ผิวขาวใสแน่นอนนะคะ สาม วิตามิน บี สาม นะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าขาวใสค่ะ สี่ มี tranexamic acid ซึ่ง tranexamic acid ตัวนี้มันทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย ตัวที่ผสมในแบรนด์ดังๆก็ที่พี่เคยเห็นนะคะ ก็จะมีชิเชโดค่ะ ลูเซนตัวนี้จะมี tranexamic acid ซึ่งพี่เคยใช้อยู่แต่ว่าตัวนั้นราคาแรงมาก สี่พัน กว่าบาท แต่ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเอง ก็ผลิตภัณฑ์คนไทยค่ะ เชื่อถือได้ก็โรงพยาบาลยันฮีออกมารับประกันนะคะ ด้วยคำว่ายันฮี ศักดิ์ศรีของคำว่ายันฮีก็บุคลากรทางการแพทย์เพียบค่ะ ก็จะไม่มีสารอันตรายผสมอยู่แน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องอะไรนะคะ จะทำให้ผิวหน้าขาวใส แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำจากสิวนะคะ รอยแผลเป็นจากสิว ทำให้ผิวมีสุขภาพดีเรียนแนบขึ้น แล้วก็ ทำให้ฝ้าและกระทำให้สีดูจางลงนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมจะเป็นเจลแบบนี้นะคะ นี่ นั่นเองค่ะ กลิ่นก็หอมอ่อนๆค่ะ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ ใช้แต้มจุดด่างดำจากสิวได้นะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมอย่างที่บอกไปนั่นเองค่ะ อ่า มาดูตัวที่สามเพิ่งออกใหม่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Baby Face พูดถึงคำว่า Baby Face เราก็ปลาบปลื้มอยู่แล้ว ใครไม่อยากมีผิวเหมือนเด็กบ้างคะ ไม่มี ทุกคนอยากย้อนวัยไปผิวเหมือนเด็กทุกคนถูกไหมคะ ส่วนผสมของตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท แพงที่สุดในสามตัวนี้ แต่มันก็ยังถูกอยู่นะคะ ในรายของหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเนี่ย ตัวนี้ก็ส่วนผสมหลักใหญ่เด่นๆเลยนะคะ หนึ่ง มีกรดไฮยาลูรอนิกค่ะ ซึ่งไฮยาลูรอนิกเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สองก็จะมีส่วนผสมของสารสกัดจาก ถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ และสามนะคะ เป็นไลโคปีนค่ะ สารสกัดจากมะเขือเทศ พูดถึงสารสกัดจากมะเขือเทศก่อน อันนี้พี่ค่อนข้างชื่นชอบโดยส่วนตัว สารจากสารสกัดจากมะเขือเทศเนี่ย ก็คือมัน พูดถึงจริงๆเนี่ยเคยเห็นวิตามินที่สกัดจากวัดมะเขือเทศไหมคะ มีวางขายเต็มไปหมด และไลโคปีนเนี่ยมันเป็นพระเอกเลย ซึ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยสามารถทนต่อแสงแดดได้มากขึ้นถึงสามเท่าเลยทีเดียว ซึ่งการที่ทานมะเขือเทศและการที่ ทานมะเขือเทศบ่อยๆเนี่ย นอกจากทำให้ผิวสวยแล้วยังทำให้ผิวขาวใส เพราะว่ามันทำให้ผิวเราเนี่ยทนต่อแสงแดดได้นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ ทำให้ผิวเราเนี่ยอมชมพูมีเลือดฝาดมะเขือเทศสังเกตไหมคนทานมะเขือเทศผิวจะสวยถูกไหมคะ ตัวนี้ไม่ต้องทานมีผสมอยู่แล้วในครีมตัวนี้ นอกจากนั้นก็ยังทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็มีสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ส่วนสารสกัดจากถั่วเหลืองเนี่ยทำให้ผิวเราเนี่ยกระชับและก็เต่งตึงนั่นเองนะคะ ส่วนกรดไฮยูโร hyaluronic acid เนี่ยช่วยทำให้ผิวเราเนี่ย ชุ่มน้ำแล้วก็เต่งตึงนะคะ ตัวนี้จิตจุดเด่นของครีมตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้าง คือหนึ่ง ทำให้ผิวหน้าตึงขาวใสเหมือนเด็กนะคะ แล้วก็ทำให้รูขุมขนกว้างจุดด่างด่างดำผิวหมองดูจางลงนะคะ ผิวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยขจัดริ้วรอยแล้วก็เส้น ตัวที่ขจัดริ้วรอยและเส้นได้ก็คือ hyaluronic acid นั่นเองนะคะ คือถ้าเกิดว่าผิวเราเนี่ยชุ่มน้ำแล้วก็ชุ่มชื่นเนี่ย มันจะทำให้ริ้วรอยเนี่ย น้อยลงแก่ช้าลงนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เรานวดบนหน้า วันละ สองครั้ง ครั้งละห้านาทีนะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ส่วนตัวนี้วิธีการใช้ครีมหน้าขาวใสนะคะ ใช้ทาหน้าเช้าและเย็นตามปกตินั่นเองค่ะ ก็สามลายนี้พี่มาแนะนำให้ได้รู้จักกันแล้วในลายของยันฮีนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเลย ให้ test การแพ้ก่อนใช้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ทุกคนมีสิทธิ์แพ้ได้ทั้งนั้นคำว่าแพ้นี้ไม่ได้หมายถึงว่าครีมเขาไม่ดีนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าเราอะ อาจจะแพ้ส่วนผสมในครีม หรือว่าเราบางคนอาจจะแพ้ arbutin บางคนอาจจะแพ้วิตามิน บี สาม บางคนอาจจะแพ้ hyaluronic acid บางคนอาจจะแพ้มะเขือเทศนะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ยันฮีมี call center นะคะ ซึ่งน้องสามารถโทรเข้าไปปรึกษาได้ จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และถ้าเกิดว่าน้องแพ้ยันฮีก็ยังจะช่วยดูแลน้องแล้วก็ช่วยรับประกัน ในครีมทั้งหมดนะคะ ซึ่งพี่บอกเลยว่าทั้งสามหลอดนี้ไม่มีส่วนผสมที่อันตรายแฝงอยู่นะคะ แล้วก็ราคาสบายกระเป๋า ซึ่งน้องๆที่ติดตามพี่นี่พูดเลย เป็นเด็กๆวัยรุ่นเยอะมากใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆจะเป็นสิวกันเยอะมาก ก็พี่ให้เป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันค่ะในการดูแลผิวพรรณก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ก็วันนี้พี่ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันนะคะ